ได้ไพ่เดินทาง ได้ไพ่เดินทาง นะครับหรือจะมีคนมาหาก็ได้ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ไปไหนช่วงนี้ออกไปหน้าปากซอยหรือไปข้ามอำเภอข้ามจังหวัดหรือจะไปต่างประเทศ แล้วแต่กำลังกระเป๋าแล้วแต่ภารกิจ และไพ่ใบนี้จะหมายถึงกำลังคิดหางานใหม่ๆทำ นะกำลังคิดอยู่ นะครับ ใบที่หนึ่งมาแล้ว ใบที่สอง ได้ไพ่เพื่อนเก่า มีโอกาสได้พบปะติดต่อพบเจอกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆคนรักเก่าคนเคยรักกัน อ่า เพื่อนเก่าแฟนเก่า รักเก่าที่บ้านเกิด คนในอดีต มีโอกาสได้เจอกันได้คุยกัน ได้ปรับทุกข์กัน บางคนจะไปงานเลี้ยงรุ่นก็ได้นะ นะครับ ได้ไพ่แปดดาบ ได้ไพ่ห้าเหรียญ ได้ไพ่ห้าถ้วยวันอาทิตย์มีเรื่องไม่สบายใจมาพักใหญ่แล้วล่ะ นะครับน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรรคพวกเพื่อนฝูงผู้ร่วมงานเพราะได้ไพ่ห้อยหัวแบบนี้ นะครับมันอยู่ที่ว่าคุณใช้เวลาในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาฟังคำทำนายเนี่ย คุณคบกับใครมา ในมันเป็นไพ่อดีต ในอดีตเนี่ย คุณได้พบกับใครมาคบกับใครแบบสนิทสนม คุณอยู่กับลูกอยู่กับญาติอยู่กับเพื่อน นะครับหรือว่ามีคนที่ใกล้ชิดคุณขนาดไหนแต่ถ้าไพ่ห้าถ้วยเนี่ยห้อยหัวอยู่เนี่ยคอตกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอดีตเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย สูญเสียความสัมพันธ์หรือมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในใจเกิดขึ้น ทำให้เราเกิดความสับสนไม่สบายใจ เขาเรียกว่าตะกอนในใจมันขุ่น นะความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับบางคนก็อาจจะอยากจะย้ายงานใหม่ บางคนก็เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ลดระดับความสัมพันธ์จากคนที่เคยใกล้ชิดมาเป็นเหินห่างน้อยใจหมางเมินนะครับ ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานหรือญาติพี่น้องไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก นะครับ มันต้องคุณต้องฟังแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องญาติคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องคนใกล้ชิดคนรักหรือว่าหรือว่าเจ้านายหรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูง นะครับเนาะคุณแม่เนี่ยถ้ามีค่าแม่ยังอยู่นะ ระวังหกล้ม หรือไม่ก็คอเคล็ด เจ็บแข้งเจ็บขาตัวคุณเองก็เหมือนกันโดยเฉพาะคนวันอาทิตย์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูก มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเข่าขาสายตาต้องดูแลมากเป็นพิเศษ ถ้าใครมีน้ำหนักตัวเยอะนี่ต้อง จะรีบอย่ารีบลุกนะบางทีลุกไวๆแล้วเวียนเวียนเวียนหัวนะ เออ ตรวจเลือดซะหน่อยก็ดีเหมือนกันนะวันอาทิตย์เนี่ย ถ้ามีอาการแบบแบบนี้นะครับ ระวังเรื่องอาหารการกิน ไพ่หกใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ไพ่ข้างเคียงเจ้าชะตา ไพ่หกใบที่จะเปิดต่อไปนี้เป็นไพ่แวดล้อมไพ่แวดล้อมค่อนข้างดีนะ นี่ไงไพ่แวดล้อมค่อนข้างดีนี่ไง ดีนะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าดีนะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองหรือเปล่า อาจจะเป็นที่ทัศนคติความคิดความอ่านของตัวคุณเองหรือเปล่า คำพูดคำจาของคุณเองหรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่สบายใจ นะครับ อาจจะเกิดขึ้นเพราะตัวคุณเองก็ได้เพราะว่าไพ่ ข้างเคียงไม่ดี ไพ่ข้างเคียงก็แปลว่าสิ่งที่ คนใกล้ตัวสิ่งที่เราประสบพบเจอเนี่ย นะครับแต่ไพ่แวดล้อมดีอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองปรับปรุงพัฒนาตนเองดู นะครับหน้าที่การงาน drop drop ลงไปหน่อย นะครับการงานยังไม่เห็นผลงานที่เด่นชัด บางครั้งงานอะไรก็ตามที่ทำจำเจรู้สึกท้อแท้ ที่ ยังไม่เห็นผลงานออกมาเต็มที่ ผลงานเคยดีกว่านี้ ผลงานที่ดีแต่ผลนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักนะครับผม นะครับ ตำแหน่งของการเงินก็รายรับรายรายรับ drop ลงไป ในนี้เป็นกรณีสำหรับคนที่งานอิสระหรือคนค้าคนขาย ถ้ารายรับเท่าเดิม แปลว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ค่าโสหุ้ยในการดำเนินงาน ค่าบริวารค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะคนวันอาทิตย์ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว แม่เลี้ยงเดี่ยวหัวหน้าครอบครัว นะครับ แต่พอช่วงกลางสัปดาห์ถ้าเราขยันหน่อยช่วงกลางกลางสัปดาห์นี่ค่อนข้างเด่น ในเรื่องของการงาน นะครับ อืม โดยเฉพาะวันที่ วันที่ดีก็วันพรุ่งนี้นะวันที่สี่พรุ่งนี้ ถ้ามีช่วงนี้ถ้ามีเกณฑ์เดินทางพบปะเพื่อนฝูงกินข้าวทำบุญ เดินทางท่องเที่ยวเดินทางหน้าที่การงานเนี่ยพรุ่งนี้สบายทำตัวใจสบายๆหน่อยนะพรุ่งนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการคืนดีทวงหนี้ ท่องเที่ยว พักผ่อนกินข้าวทำใจให้สบาย พูดจาเพราะๆ พรุ่งนี้ดีวันที่สี่วันที่ห้าที่หกค่อนข้างอึดอัด อึดอัดในเรื่องของอะไรหนึ่ง ผู้ร่วมงาน ญาติหรือค่าใช้จ่าย นะ การค้าการขายก็กลางๆ ห้าหกเนี่ย ระวังสุขภาพระวังของหายของชำรุด อย่าอารมณ์เสียอย่าหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่งั้นเดี๋ยวปวดหัวปวดตาปวดแข้งปวดขา วันที่เจ็ด แปด เก้าดี ดีสำหรับการสมัครงานเสนองานขายติดต่องานทั้งในต่างจังหวัดและต่างประเทศ การพูดคุยเจรจาเรื่องการเงิน อาจจะสำเร็จบางส่วนบางส่วนยังไม่สำเร็จต้อง follow ติดตามต่อไปในสัปดาห์ ถัดไป แต่ก็ต้องลงมือทำมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ โดยเฉพาะคนที่ติดต่องานและค้าขาย วันที่ดีคือวันที่ เจ็ด แปด เก้า วันที่สิบกลางๆนะครับคนที่ทำงานด้านเกษตรกรรมกสิกรรม ปลูกผลไม้ปลูกใบไม้อะไรพวกนี้ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อแมลง นะน้ำ น้ำมากน้ำน้อยนี่มันก็มีปัญหาเหมือนกันน้ำเนี่ยนะถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดี มากเกินไปก็ท่วม น้ำนี่มันต้องพอดีพอดี ระบบธาตุทั้งทุกอย่างเนี่ยไฟถ้ามากเกินไปก็ไม่ดี ถ้าน้อยเกินไปก็โอ้ไม่ไหวไฟในร่างกายนี่มันจะทำให้ร่างกายมันเย็นมือเท้าเย็นไม่ดีต้องกลางๆน้ำก็เช่นเดียวกันดังนั้นคนที่ทำเกษตรกรรมกสิกรรมก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเชื้อโรคเชื้อไวรัสนะคนที่ทำอาหารการกินก็ดูความสะอาดสะอ้านตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกระบบเลือดกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นต้องออกกำลังกายจะทำใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้แล้วสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะ นะครับก็ถือซะว่าสัปดาห์นี้ดีสักสามวัน กลางๆซะหนึ่งวัน นะครับ กลางๆอ่าดีสี่วัน นะวันที่สี่ เจ็ด แปด เก้า กลางๆก็คือวันที่สิบ นะครับแล้วก็วันที่รู้สึกต้องควบคุมอารมณ์ ก็คือวันที่ห้า หก สองวันนี้ไม่ควรตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องจ่ายเงินหรือเรื่องที่ต้องลงทุนเนี่ย เรื่องความรัก สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วอยู่บ้านเดียวกันแล้วมันได้ไพ่หันหลังให้กัน แต่ว่ายังมีโอกาสกลับมาพูดกันดีได้เพราะหนี้สินเพราะภาระที่สร้างร่วมกัน ถ้าตกลงกันไม่ได้ถกเถียงกันต้องกลับมาดีกันเพราะลูกเต้า เพราะความสัมพันธ์ในอดีตต้องคุยกันนะ สัปดาห์นี้คุยแล้วดีไหมดี ถึงแม้จะไม่ได้อย่างใจอย่าใช้อารมณ์ คนวันอาทิตย์ในบางครั้งเนี่ย ถ้าพูดมากเกินไปเป็นผลร้ายต่อเจ้าชะตา และไพ่ดาบ นะดาบนี่หมายถึงคำพูดคำพูดนี่กลับมาพัวพันตนเอง นะไพ่แบบนี้แปลว่าพูดไม่ตรงโกหก อึดอัดใจ จะก่อให้เกิดศัตรู ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพูดตรงๆเงินเข้า ศัตรูไม่มีมีเมตตามหานิยมเอาสัปดาห์นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน นะครับดังนั้นถ้าไม่สบายใจอะไรสัปดาห์นี้อย่าพูดไปไปเรื่อย วันหน้ามันจะพันตัวมันจะ กลับมาต้องแก้ปัญหา ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ สัปดาห์นี้เรื่องความรัก ถ้ามีแฟนแล้วคุยกันดีๆนะพากันไปเที่ยว หรือสร้างเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆก็จะดีมาก ถ้างอนง้อกันก็ได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทะเลาะกันอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วถ้าคนรักอยู่ไกลกัน นะครับเวลาเจอกันหรือคุยกันทางโทรศัพท์ก็มักจะทะเลาะกัน บางคนก็เกิดอาการเบื่อหน่ายเซ็งในชีวิตคู่ก็มี คนที่โสดหรือคนที่ เป็นม่าย ไม่ได้คบใครแบบจริงจังผมก็แนะนำว่าอยู่กับครอบครัวก่อนอย่าเพิ่งรีบปักหลักกับใคร นะอันนี้เป็นดวงจรแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนที่มีรักซ้อนรักแอบซ่อนเนี่ย จะตอบว่าเขาไม่มีวันเป็นของคุณ สีเสริมดวงชะตาสัปดาห์นี้ให้ใช้สีเหลือง แล้วก็สีแดง แดงนี่เป็นแดงแบบแดงโอรสแดงชมพูชมพูอะนะครับ นะครับแดงชมพูชมพู นะ เมื่อกี้คนโสดบอกไปอย่างคนโสดโสดก่อนก็ได้ นะโสดก่อนเถอะช่วงนี้ นะครับถ้าจะเจอใครก็คุยกันทางโทรศัพท์ไปก่อนนะไม่แนะนำให้ให้ลงทุนในเรื่องแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับทองเกี่ยวกับเงินนะไม่เหมาะนะไพ่แบบนี้นะถ้าคุณหวังว่าจะเอาเงินไปเก็งกำไรต่างๆพวกนี้อย่าพึ่งนะครับสัปดาห์นี้ได้ไพ่ราชินีถือดาบทุกอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามใจที่นึกเท่าไหร่นักในเรื่องของการงานและการเงินแต่อย่าย่อท้อ อย่าขาดแรงบันดาลใจ ขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันต่อไป นะครับเพราะไพ่อนาคตค่อนข้างสวยงามนะครับสวยงามมากๆเลยถ้าคิดถึงเงิน คิดถึงครอบครัว ก็ขอให้สมหวังไพ่ใบนี้ยังอยู่ในใจคุณ นะณเงินมีมาณชาลิติณเงินไหลมาณชาลีติให้พิมพ์คำว่าณชาลีตินะคนวันอาทิตย์นะครับ นะครับณชาลีติเป็นหัวใจพระศิวลีนะไพ่ใบนี้เกี่ยวกับพระศิวลีโดยตรงเลยนะครับผมณชาลีติณชาลีติณชาลีติภาวนาก่อนนอนตื่นนอนถ้าคุณกำลังติดขัดเรื่องการเงินนะครับคนวันอาทิตย์นะ ถ้าคุณกำลังต้องการเงินก้อนนะครับ ติดขัดเรื่องการเงินนะครับภาวนานี้สี่คำนะไพ่ใบนี้นะเสริมดวงชะตาด้วย คาถาหัวใจพระศิวลีนะนะครับณชาลีติณชาลีติเงินเรียกเงินเรียกเงินนะครับเลขหน้าไพ่ ในเกณฑ์ดวงชะตาคือเลขศูนย์ หก เจ็ด แปด